ก็โอเคนะคะบรรยากาศวันนี้ หลังจากฝนตก <laughs> พอจะปลูกได้เราก็ปลูก อันนี้ลากรถไปด้วยนะคะเพื่อน <laughs> ลากรถเอาขยะไปทิ้งค่ะ ที่ไหนที่ไหนก็แฉะหมดนะคะเพื่อน ต้นไม้ก็งาม รับชมค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้ก็โอเคแล้วเนาะ แดดออกแล้วค่ะเนี่ยสวยมากเลยเนาะ อันนี้ก็ดูเหมือนแบบว่า พื้นที่มันยังแบบว่าพอจะได้กินมั้งนะนี่นี่ต้นมะขามใบมะขามอ่อนนี่ก็เก็บได้เนาะ เก็บได้เหมือนกัน <laughs> ไม่ห่วงค่ะ <laughs> อยู่กันหนึ่ง ก็น่าจะ บรรยากาศ เอาขยะไปทิ้งนะคะ เช้านี้ ทำกันทุกวันรับชมค่ะสวัสดีค่ะ น่าเก็บผักกระถินมากเลยนะคะ แต่ของเราก็พอมีทานเนาะ นะคะเนี่ย เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมพอจะได้กินมั้งนะนี่นี่ต้นมะขามใบมะขามอ่อนนี่ก็เก็บได้เนาะ เก็บได้เหมือนกัน <laughs> ไม่ห่วงค่ะ <laughs> อยู่กัน ร้านนี้เขาก็เปิดร้านกาแฟขายแต่เช้าเลยนะ เป็นเวลา ท้องฟ้าโปร่ง ผักกระถินงามงาม บรรยากาศยามเช้าเช้านะคะ หลังจากน้องอภิมาใส่อยู่มาเช่าเขาอยู่นะคะเพื่อนๆโอเคอันนี้เป็นเจ้าของเดียวกันหมดเลยนะที่แถวนี้บริเวณนี้ ที่พี่เล็ก พื้นที่ยังว่างเนาะเจ้าของที่ก็ มีที่กว้างขวางเยอะแยะเลยเนาะแต่ว่าเราอ่ะ ได้มา เอาขยะไปทิ้งนะคะ เช้านี้ ทำกันทุกวันนะคะ ทิ้งได้ทุกบ้านนะ <laughs> อันนี้จะเป็นแผ่นปูนด้านหลังเนาะแผ่นปูนด้านหลังทางเข้านะคะ อีกด้านพอจะได้กินมั้งนะนี่นี่ต้นมะขามใบมะขามอ่อนนี่ก็เก็บได้เนาะ เก็บได้เหมือนกัน <laughs> ไม่ห่วงค่ะ <laughs> อยู่กันนะคะวันนี้ท้องฟ้าโปร่ง มีเมฆนะคะสวยงามนะ ก็โอเคนะคะบรรยากาศวันนี้ หลังจากฝนตก <laughs> อ่ะ ผักกระถินงามงาม บรรยากาศยามเช้าเช้านะคะ หลังจากน้องอภิวิทย์ไปโรงเรียนแล้วเนาะ อันนี้ก็รอบๆอ่า ก็จะเป็นรั้ว ร้านอาหารนะคะ ร้านหมูกระทะตอนนี้ก็โอเคแล้วเนาะ แดดออกแล้วค่ะเนี่ยสวยมากเลยเนาะ อันนี้ก็ดูเหมือนแบบว่า พื้นที่มันยังแบบว่าอ่ะ ผักกระถินงามงาม บรรยากาศยามเช้าเช้านะคะ หลังจากน้องอภิ เนี่ยค่ะ พี่เล็กก็ ว่างเปล่าอยู่นะ ว่างเปล่าอยู่ค่ะ เราก็ ก็ยังไม่ได้ทำไอ้ อะไรที่เป็นประโยชน์ก็คือ ทิ้งได้ทุกบ้านนะ <laughs> อันนี้จะเป็นแผ่นปูนด้านหลังเนาะแผ่นปูนด้านหลังทางเข้านะคะ อีกด้านชมค่ะสวัสดีค่ะที่เยอะอยู่นะเขาก็ เขาก็ไม่รู้เขารวยมาจากไหนเนาะ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับเฉอะแฉะหมดเลยค่ะเพื่อน วันนี้พี่เล็กก็ <laughs> จุงลุยน้ำลุยฝนนะ ที่ไหนที่ไหนก็แฉะหมดนะคะเพื่อน ต้นไม้ก็งาม รับชมค่ะสวัสดีค่ะกระทะ <laughs> เราก็จะปลูกกล้วยไว้ริมๆเนาะ เป็นบรรยากาศที่ดูแบบ อยู่ที่ไหนเราก็ต้องปลูกกันเนาะนะคะว่างเปล่าอยู่เนาะ ว่างเปล่าอยู่ค่ะ เราก็ ก็ยังไม่ได้ทำไอ้ อะไรที่เป็นประโยชน์ก็คืออันหนึ่ง ก็น่าจะ บรรยากาศพอจะปลูกได้เราก็ปลูก อันนี้ลากรถไปด้วยนะคะเพื่อน <laughs> ลากรถเอาขยะไปทิ้งค่ะ น่าเก็บผักกระถินมากเลยนะคะ แต่ของเราก็พอมีทานเนาะ นะคะเนี่ย เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหม ก็โอเคนะคะบรรยากาศวันนี้ หลังจากฝนตก <laughs> เอาขยะไปทิ้งนะคะ เช้านี้ ทำกันทุกวัน น่าเก็บผักกระถินมากเลยนะคะ แต่ของเราก็พอมีทานเนาะ นะคะเนี่ย เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมนะคะวันนี้ท้องฟ้าโปร่ง มีเมฆนะคะสวยงามนะ พื้นที่ยังว่างเนาะเจ้าของที่ก็ มีที่กว้างขวางเยอะแยะเลยเนาะแต่ว่าเรา ได้มาชมค่ะสวัสดีค่ะรับชมค่ะสวัสดีค่ะ ร้านนี้เขาก็เปิดร้านกาแฟขายแต่เช้าเลยนะ เป็นเวลา ท้องฟ้าโปร่งหนึ่ง ก็น่าจะ บรรยากาศตอนนี้ก็โอเคแล้วเนาะแดดออกแล้วค่ะเนี่ยสวยมากเลยเนาะ อันนี้ก็ดูเหมือนแบบว่า พื้นที่มันยังแบบว่าพอจะได้กินมั้งนะนี่นี่ต้นมะขามใบมะขามอ่อนนี่ก็เก็บได้เนาะ เก็บได้เหมือนกัน <laughs> ไม่ห่วงค่ะ <laughs> อยู่กัน ผักกระถินงามงาม บรรยากาศยามเช้าเช้านะคะ หลังจากน้องอภิพอจะปลูกได้เราก็ปลูก อันนี้ลากรถไปด้วยนะคะเพื่อน <laughs> ลากรถเอาขยะไปทิ้งค่ะ เอาขยะไปทิ้งนะคะ เช้านี้ ทำกันทุกวันว่างเปล่าอยู่นะ ว่างเปล่าอยู่ค่ะ เราก็ ก็ยังไม่ได้ทำไอ้ อะไรที่เป็นประโยชน์ก็คือว่างเปล่าอยู่นะ ว่างเปล่าอยู่ค่ะ เราก็ ก็ยังไม่ได้ทำไอ้ อะไรที่เป็นประโยชน์ก็คือพอจะได้กินมั้งนะนี่นี่ต้นมะขามใบมะขามอ่อนนี่ก็เก็บได้เนาะ เก็บได้เหมือนกัน <laughs> ไม่ห่วงค่ะ <laughs> อยู่กันว่างเปล่าอยู่นะ ว่างเปล่าอยู่ค่ะ เราก็ ก็ยังไม่ได้ทำไอ้ อะไรที่เป็นประโยชน์ก็คือ ร้านนี้เขาก็เปิดร้านกาแฟขายแต่เช้าเลยนะ เป็นเวลา ท้องฟ้าโปร่ง ก็โอเคนะคะบรรยากาศวันนี้ หลังจากฝนตก <laughs> กันแบบแบ่งกันกินเนาะ หาทานกันได้นะคะเพื่อนดูนี่ ถังขยะเรียงรายเลยนะคะอันนี้เป็น ถังขยะรวมนะคะ ผักนางกลางหญ้ารอบริมรั้วก็สวยงามเนาะ เนี่ยค่ะเพื่อน โอ้ยผักกระถินงามๆเลยค่ะ ผักนางกลางหญ้ารอบริมรั้วก็สวยงามเนาะ เนี่ยค่ะเพื่อน โอ้ยผักกระถินงามๆเลยค่ะไหนเห็นไหมว้าว เดี๋ยวต้องมาขอเก็บกินมั่งแล้วจ้าอาศัยอยู่มาเช่าเขาอยู่นะคะเพื่อนๆ โอเคอันนี้เป็นเจ้าของเดียวกันหมดเลยนะที่แถวนี้บริเวณนี้ ที่พี่เล็กอันหนึ่ง ก็น่าจะ บรรยากาศ เนี่ยค่ะ พี่เล็กก็ นะคะวันนี้ท้องฟ้าโปร่ง มีเมฆนะคะสวยงามนะเฉอะแฉะหมดเลยค่ะเพื่อน วันนี้พี่เล็กก็ <laughs> จุงลุยน้ำลุยฝนนะกันแบบแบ่งกันกินเนาะ หาทานกันได้นะคะเพื่อนดูนี่ ถังขยะเรียงรายเลยนะคะอันนี้เป็น ถังขยะรวมนะคะว่างเปล่าอยู่นะ ว่างเปล่าอยู่ค่ะ เราก็ ก็ยังไม่ได้ทำไอ้ อะไรที่เป็นประโยชน์ก็คือเฉอะแฉะหมดเลยค่ะเพื่อน วันนี้พี่เล็กก็ <laughs> จุงลุยน้ำลุยฝนนะรับชมค่ะสวัสดีค่ะ ร้านนี้เขาก็เปิดร้านกาแฟขายแต่เช้าเลยนะ เป็นเวลา ท้องฟ้าโปร่ง ที่ไหนที่ไหนก็แฉะหมดนะคะเพื่อน ต้นไม้ก็งาม อ่าตอนนี้ก็โอเคแล้วเนาะ แดดออกแล้วค่ะเนี่ยสวยมากเลยเนาะ อันนี้ก็ดูเหมือนแบบว่า พื้นที่มันยังแบบว่า พอจะปลูกได้